สวัสดีค่ะแม่นาง
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่นาง
สวัสดีจ้าทุกๆคนเด้อค่ะเด้
มาตามกองทุกทายแล้วบ้านนี้แม่
อ แมน แต่ว่าเลขตัดออกหลายหลายที่คันบ่ตัดบ่ไหวแล้วมัน
ต้องตัดตัวแม่มื้อนี้ได้มือ
มืด
ตัดสินเฮา
วันนี้วันตัดสิน
มืดตัด
มื้ออื่นก็เฉลยเหรอ
เออ
มื้ออื่นเฉลยแล้ว4 โมงแลงเนาะค่ะ
ต้องตัดดิแต่คุณแม่
แล้วเบิ่ง
ตอนนั้นแม่นางให้ไว้
เลขติดสามสิมีศูนย์บ่
น่าจะมีอยู่ได้งวดนี้ น่าจะ
อย่ามีถอนา จะมีถอสามนะเอานาสองซาศูนย์สองเออ
น่าสองบ่ สองกับ20 25หรือบ่แม่
แมน
เนาะ
แมน
มาจากใจเรื่องนี้คือบ่มี
เอาไปว่าบ่มีอยู่นี่
นี่เลย คือสี่พุ่น
ก็มีตัว
หอยนาง
โอ้สี่
เอาตรวจสอบเบิ่งดูที่แม่ให้หนูตรวจตอนที่แม่บอกเมื่อหนูมากลางโค้งแม่ให้เพิ่ม25กับ29น่ะเห็นบ่
สามเจ็ด แมน
20อยู่ไสบัด
หมอ20มันน่าจะมาบ่
อ๋อน่าจะมาไหม
30 สิเออน่าจะมาบ่
30ซื้อบ่ได้แล้วแม่ตอนนี้
นี่ได้30เจ้านะ
จ้าแม่ให้ตั้งแต่ตอนงวด
30 อันแน่นอนมื้อนี้
ค่ะ นายกกันเด็กคนที่30
30 ล่างสามสามติด
เป็นหยังเอาหนึ่งใส่ก็ได้ดอก
เฮา31 เลยเฮา
ล่างคือ 37 39จังสี่นะคุณ
จ้ะ
สายบัดนี้แม่จะตัดออกให้เหลือจักหางบอกมันด้วยหนูจะได้จดใหม่ทั้งหมดบัดนี้
เอามันจ้าจ้าโป๊กโป๊กโลดนะ
เอาเขียนแม่จะบอก
อ่ะเนาะโค้งสุดท้ายแม่เนาะ
เออแต่ว่าอันบนนี่เอา02 04โรดเด้อ
02 04แล้วเนาะบนเนาะวิ่งยังจ้าแม่บนนะ
นี่6กับ4
วิ่งบน6กับ4บอก
เจ้าคุณเนี่ยก็ลืมขากล้อง
วิ่งบน6กับ 4 เน้นยังจ้าแม่
งงเงงงเงยวิ่นอย่าวิ่นเด้อพี่น้อง
เอาสามตัวก็เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
สามตัว3 4 6
3 4 6
5 4 8
5 4 8
1 9 3
548
1 9 3
ส่วนสามตัวบน
สามตัวมานี่สองตัว
สองตัวบนบ่จ้ะ
จ้าบุญ
จ้ะ
เอา
เอา
ให้เหลือสองหางด้วยแม่
เดี๋ยวสองหางก็เอา2 5 2 9เท่านั้นแล้ว
เอาบาท
ถูกต้อง
จึกใจมากเลยสองหาง
ถูกใจว่าบาทนี่
ตัดแล้ว
ถูกต้อง
ขั้นผู้เพิ่นว่าบ่อันนั้นนะให้เพิ่นติดตาม
นี่
ของเก่าเด้อ
ค่ะคันเพิ่นมักชุดเต็มไงเพิ่นเลือกเบิ่งในที่เฮาถ่ายคลิปกันมาก่อนหน้านี้เนาะแม่เนาะ
อันนี้คือตัดแล้วแมนแมน แมนแมน แมน
เราวิ่งบนแม่เน้นตัวใดจ้ะ
วิ่งบนแล้วบ่
ค่ะมี6กับ4แม่เน้นตัวไหน6บอก หรือ4
เก้าตัว
เอ้าเพื่อให้วิ่งบน6กับ 4
มัน เอา 6กับ4โอ้เอาสี่สี่สี่เอาลืมแล้วเด่นสี่เด่นสี่
เด่น4แม่นบ่จ้ะ
เด่นตัวเดียวรูด
ค่ะ เด่น
บาทนี่ล่างเด้อบัดนี้
ค่ะ
ล่างสิตัดออกให้ก็ให้เดียแค่1 2 3 ล่าง
ล่างวิ่งยังแม่
เด่น3ร่อง9
เด่น3รอง 9
เด่นสามรองเก้าเอา
อันมันนี่อันตัดศูนย์ออกเนาะตัดออก2ตัวตัดไอ้30กับ34เอา37 39
โอ้
เน้น37กับ39เนาะ
ยบานถูกใจ
37
โอ้
คักบ่หวาน
39
ยสุดยอด
ถูกใจคักบ่หวานสองหางแตกหวาน
นี่ละ
สามอะไรนะคุณแม่
มานี่เอาตัวกันเนี่ยเด้อตัวกัน59เนี่ย
39
กัน59เนาะ
กัน 59ตัวเดียวเด้อ
มา กัน59อันล่างน่ะเอา27ใส่ในตัวกัน27เด้อ ล่างน่ะตัวกัน27
59นี่กันบนหรือกันล่างแม่
ล่างหั่นน่ะเอาบน วุ่นวายนี่สมองระบุ
บนใส่27แม่นบ่
แม่นกัน 27 กัน27เอาบานี้ถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือเด้อบัดเด้อ
กัน 27
ถือ
ว่า
<laughs>
ก็ออก
ออกตัวนี้ก็
ศูนย์นี่ไป
ออกตัวไม่
จะออกตัวไม่ตัว
ออกตัวไม่
ข้างล่างอะไรนะกันอะไรนะคะ
กัน
กัน
กัน 59ค่ะ
59
59
59
ข้างบนกัน29โอ้ยยานออกตัวกัน
27
27
โอ้27
กันพูดกันเดียทารีบาทนี่นะว่าขั้
กันเรียบร้อยแล้ว
นบ่มา37คือสิมา39ในใจดินี่วะ
ให้ใจคุณแม่นั่งคิดว่าเนาะแม่
ล่าง
คิดว่า
เนาะ
มาแล้วล่ะแม่เอ้ยวันหวยออกวันศุกร์
เพราะงั้นจะออก 37ซะก่อนแม่นั่ง
มันมีสาม
มี3มี7น่ะ
นั่นละ
ล่างน่ะ มาเนี่ยอันบนนี่มันมี2เนาะ มี ติด2ไว้ติด 2ไว้
ล่างมีอะไรนะล่างนะ
แน่
ติดสองคนเดียวติดสองไว้
บอล่าง
โอ้
บนติด2ก็มี25 29 กัน 27
บนติดสองล่างติดสาม
แต่ว่าหางเด่น4
แม่นมันมีติดจักตัวอยู่
สี่มันมาอยู่หลักร้อยผู้เด้
ขั้นเป็นขั้นบ่เป็นจังซี่กะบ่ซับคาหลอกกะบ่เป็นยายนางเนาะ
อ๋อคัน บ่แม่นค่ำอันว่าซีนี่เพิ่นสิไปอยู่หลักร้อยแล้วว่า
อ๋อพี่จะไปอยู่หลักร้อย
ให้มุเจ้าอันนั้นเอาคันว่าอุ้ยคือหน่อยแท้เสียดายซุ่มนั่นนี่ก็เจ้า
ให้เขาไปเบิ่งคลิปก่อน
ให้เบิ่งเอาเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นคลิป
แม่น
ก่อนหน้านี้ให้เบิ่งแล้วแม่เนาะมีชุดเต็ม
แม่น
อันนี้คือชุดตัดชุดกันกล่องนอนมาจ้ะ
ชุดเน้นล่ะนี่เอา
จ้า
เนาะชุดเน้นของสุดท้ายเอาโชว์ตัวบัดนี้
25 29
มาแล้วชุดเน้นของยายนาง
โอ้ 25 29พี่ บนเท่านี้25 29
ผู้ใดเขียนแล้วให้เอาไปว่างเลยเด้
อุ้ย ย่าอยู่นี่
เนาะสว่าเอาไปบ้างในสว่า
อ
25
มันหลาย
เสียหลอก
29
กล่อง
ลบหน้าลบหลังให้เพิ่นเขียนเอา
บนเจ้าว่าถามข่อยเลขสามตัวนี่
ไม่หนูก็เขียนงามแต่บอกว่าในไอ้แงกอยู่
บ่เดี๋ยวไปเขียนให้ใหม่ กัน 27บอก
เดี๋ยวค่อยเขียนเอา
การบน27ตัวกันกันน้อยหน่อยนี่เพราะมันกันอยู่ได้เห็นหน่อย
กันหน่อยคน ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย
เก็บไว้คันว่ามันหน่อยก็ซื้อซุ่มเก่าเพิ่มเอาไว้สั่น
ทำไมมันหน่อยติ
ร้านหน่อย
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
คันให้หน่อยก็สิว่าให้หน่อยต่อมาแม่
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
ให้หน่อยให้หน่อยก็ว่าให้หน่อยเอาเสียดายซุ่มนั่นนี่ว่าสันดิเพิ่นว่านะ ก็สิได้ว่าเอา
อันเจ้าเขียนแล้วคือว่าไปว่างตรงๆรถ
นี่บอก
ตัวนี้
ของยายอุนะ
เอาออก
เนาะมันไหลเนาะ
ไปว่าง
ฉีกแล้วมันเขียนผิดบนเป็นล่างล่างเป็นบน
เอา
อ๋อวันนี้สรุปแน่นะเจ้าหน่อยวันนี้
เออก็เอานี่ก็ได้โลดนะเอา
ก็อยู่ไกลแท้
โอ้ยจะ
เอาไปทางโน้นเอาไปทางโน้นเขาไม่เห็น
ตัวมานั่งพี่นะคะ
ได้อยู่ดอกได้
บอก
เออโอเคเห็นบ่
อยู่เห็นอยู่เออเห็นอยู่เห็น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 
เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวขยายให้ก่อน
เห็น
โอ้ยคือขึ้นสูงเดี๋ยวกล้องนี่
เขียนสลับกัน
เอาสรุปตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์โค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
มื้อนี้เพิ่นเอิ้นมาด่วนๆเด้อค่ะเพิ่นมีสิตัดให้โตเน้นๆน้อยโตที่สุดว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ
หน่อยตัวที่สุด
งวดวันที่ 1 กันยา2566ค่ะ
มีสองคู่
วิ่งบน6กับ4ค่ะ เพิ่นเน้น4เม็ดเดียวค่ะ เน้นหยังตีเน้นเพิ่นว่าห้าเทียบไปอยู่หลักร้อยว่าซั่นค่ะ
อืม
ชุด3โตเพิ่นก็มีอยู่นำกัน3ชุดค่ะก็มี3 4 6 5 4 8 1 9ยังนี่มันบางๆบ่เห็น
93
193
อ๋อ193ค่ะ
อืม
2ตัวก็มี25 29เด้อค่ะ ตัวกันก็มี27ค่ะ วิ่งล่างก็มี3กับ9เด้อค่ะเน้นไปที่เลข3ค่ะ ชุด2ตัวก็จัดให้2หางเต็มๆค่ะ37กับ39เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวกัน
59ก็คือตัวกัน ตัวเดียวค่ะ
ท่อนตัวเนาะ
ตัวกันตาย
ค่ะ
<laughs> ตัวกันตาย
เอาบานี้ไปสิว่าจังไดต่อกับว่าไปเนี่ย
เอาถามคุณแม่นางได้อบัดนี้ บ่ฝันคือเก่าถามไหนก็บ่ฝัน
ก็ยังว่าบ่ฝันเนาะ
เต็มโควตาแล้วความฝันบ่มี
เศร้าฝันแล้วก็ยังว่าเนาะ เออ
เลขลับบ่มีมาบ่จ้าแม่งวดนี้
จักก็ยังว่าโทรศัพท์ตายเนาะ
บ่
มันใส่บ่ได้บ่ได้เบิ่ง
พ่อแบ่งพ่อเบิ่งที่ FC ส่งมาให้ล่ะ
อันมันก็ใส่ได้อยู่แต่ห้างอันใหญ่อันน้อยเจ๊หนิงซื้อมาให้แล้วบัดนี้อันโทรศัพท์มันบ่มีเสียง
ห้างเบิดคือกันละ ที่ว่าลำโพงขาดเดี๋ยว
ตัวกัน 59บ่ยายน้อย
เออลำโพงขาด
รองวดนี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
ตัว
ค่ะถ้าเขางวดนี้
ตัวมัน
FC เพิ่นสิซอยดอกติแม่
แม่น FC ไม่ได้พูด
ว่าล่ะ
เอฟมีจัน
ใจดีๆเนาะ
FC ใจดีจังหยังนี่ ซ้ำโทรศัพท์เคียงเดียวเว้ยบ่เหนือบากก็แรง FC ดอก
คันถือตัวเน้นนี่ไว้เนาะแม่
คือตัวเน้นคือสิตัวคือตัวร่องทั้งสองตัวตี
มีละ FC มากหลายมีงวดดีได้อคุณแม่นางเฮ็ดตัวเน้นเนี่ยแบบจังๆจ้าๆเนาะค่ะเตี้ยหน่อย
ใจตรงกันคักยังวะ
แม่นสุดยอดเลย ทั้ง 37ทั้ง2ทั้ง2หาตัว
อืม
ฟันใหายสองหางหกก็เป็นงวดแรก
นี้ เนาะ แม่นค่ะปกติหลายๆมีแต่สิวงให้ซื่อๆเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
วันนึงอันนี้เอาล่อแม่นางอยู่สงสัยมันค่าการกล่องนี่ล่ะเอิ้นจังได๋เกิดน่านออกมาว่าซั่น
ในเมียเป็นว่าให้กลับบ้านซื่อๆบ่
ค่ะ ค่าการกล่องอยู่พะนะ
เพิ่นกันอยู่ เพิ่นสิฟันตัวเน้น
เยอะมาเหี่ยวไรอยู่นี่
หมู่บ้านก็มา
โอ้บอก
ค่ะ
เอาเมื่อวานเป็นจังไหนก็บ่เห็นกันนะ
จากหมู่บ้านแม่นางไปใส่ผู้บ่อยู่บ้าน แม่นางไปใส่มาจ้าเมื่อวาน
โอ้ยบ่ได้ไปไสเนาะก็อยู่นี่
บ่ผู้บ่เห็นจ้ะ
เอาแข้งไปใส่หนาเพิ่นบ่บัด
ปวดย่าง อืม
เอาตัวเกียมยังถามแม่นางบ่
มื้อนี้ ยายนางสวยสวยค่ะหน้าเต็มตู้รูอยู่
อืม ก็สิค่อยสวยไปเรื่อยๆ
เออยายนางสวย
คนสวย
ฝันดีบ่ค่ะยายนาง
สวยมื้อนี้หน้าเต็มตู้รูว่ามันสาว
บ่ฝันยังวะ
บ่ฝันติบ่ได้เกี่ยวกับว่าเลขหรือฝันแนว
ซ้ำหน่อยพุ่นละ
ไม่
อื่นน่ะนะบ่ติ
หืมก็ยังว่าบ่ปันจักเที่ยเนาะ
พ่นตัดเส้นฟันออกจากสมองแม่นาง้เลย
โดนแล วโดนแล้ว
เอาแต่เลขเก่งอย่างเดียวจักแล้วเห็นตัดเลขได้เน้นๆฮะเทียฝันดีเนาะค่ะ
เออเอา บ่ล่ะบ่ได้ฝันดีอันนี้คือความชอบของเฮาซื่อ
สิได้เอานักๆแม่นบ่ซอยเขียว แม่นจะได้ฟันหนักๆกำๆนะสันดอกว่า
คิดว่าบอกคุณแม่คิดว่าเนาะ
ๆคิดว่าหั่นนะคิดว่า
สามตัวเน้นตัวใด
39
ไม่เลขสามตัว
139 193
139 193
ฮะ
สามตัว 193
193
193เอาวงแน่บัดนี้วง
3 วงกลม
วงค่ะ
วงวง
อ่ะ
วง
พี่ได้แพนน้องอีกตัวนี้
193ค่ะ
สองตัวมักสุดใจคือตัว
แพนกล้องอีกกัน
บางนึงบ่ได้ถามมันเน้นสามตัว
ใดแม่บอก
เนาะ
เนาะ
ลาง
ลืมถามเพิ่น
แม่น
ลาง
เกียบ
มันเน้นเหรอเด้ก็เลยบ่ได้ถามว่ามักตัว
39
ล่าง 39 ละบนละสองตัวนะ
ใดสุดใจ
สองตัว
เอาแผ่นกล้องลงไปไหมบัดนี้เพิ่นฟันให้สามตัวตรง
25 25 29 นั่นเอาตัวใดมักตัวใดเจ้า
เอาสองตัวละมันตัวนั่นนึงเนาะแม่เนาะ
ไม่เอาสองตัวไม่ต้องวงใช่ไหม
เออเอา
ค่ะไม่ต้อง
วง
25
วง
แต่สามตัวจ้ะ
29 ให้แค่นั้น
แต่193
เพราะว่ามันชุดเน้นแล้วมันบ่
เออ
เออว่าซั่น
เก้ามาตัวเดียวก็ ภูมิใจแล้วเด้อ
เออ
เออแต่อย่าว่าโอ้ยบ่มีหยังเรียนเลขยายนางง่วนนี่มันแปลนเอิดเติดอย่าว่า
แต่ว่าเลขวิ่งคุณแม่บ่พลาดจังหวดเนาะ
พาเทียละเลขนี้
ค่ะอันนี้ว่ายายนางเลขวิ่งเงินล้านเหมือนเนาะ
อืม บาดมันนี่ก็สิว่าเขาทั้งเก้าทั้งสามนี่เลขวิ่งสมอ
ทั้งจับคู่อีกแล้วเนาะ
กอดข้อกันมาตัวเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ให้มันเป็นคือจัง6 2ล่างวันนั้นเนาะค่ะเส้นหน่อย้นี่ก็
โอ ยงวดนั่นก็
อันนี้ก็3 กับ 9เนาะ
193 ค่ะ
อืม
ฟันให้เลขหวยสามตัวค่ะ193ค่ะ แคปหน้าจอไปเด้อ FC ทุกๆคนค่ะ
อายุหลายแล้วก็ลืมฝันที่ถามอะไรพอฝันจากเทีย
ค่ะแต่นอน
มันเศร้านะมันเศร้าฝันหนูนะแม่นาง
เวลาเข้าก็ได้แล้วค่ะ
วันนี้ก็เอาตัวนี้ต่อแม่นางเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้พร FC นะคะคุณแม่นาง
มือแม่นเราดิบาทนี้
แม่นค่ะเมื่อแม่นแล้ว
แม่น่ะดี
มือแม่น
ให้พร
ตี
เราดิบาทนี้
นะคะ
มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นลำๆเรื่อยๆสุดหาสุดตาเด้อ
มืออื่นค่ะ ค่ะยายนางก็คือกัน
โอ้ยขนกิ้งลูกค่ะสาธุ
เงินเงินไหนน้องท่องไหนมาเด้อหวัดดีจ้า
ค่ะ
เอา
ลำๆเรื่อยๆ
ดีค่ะ
สาธุ
สุดหา
สวัสดีค่ะ
แทน FC ทุกท่านขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณยายนาง
หวัดดีจ้า